สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูอ้อนะคะ ในรายวิชา การงานอาชีพนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาในเรื่อง การดูแลบ้านนะคะและและงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวอ่ามาดูกันสิว่าการงานดูแลบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ งานดูแลบ้านนะคะ ก็อย่างเช่น นักเรียนถูบ้านกวาดบ้านเอาขยะไปทิ้งนะคะ แล้วก็งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวก็อย่างเช่น จัดอาหารเตรียมอาหาร ล้างจานแล้วก็ซักผ้านะคะ นักเรียนต้อง แยกให้ออกนะคะแบ่งแบ่งงานให้ออกนะคะว่า งานไหนเป็นงานที่ดูแลบ้าน งานไหนเป็นงานที่อำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อนักเรียนจะได้มาทำแบบ แบบฝึกหัดนะคะหน้าที่เก้าอ่า นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่เก้านะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะเขาบอกว่ายังไงให้นักเรียนนำตัวเลข นำตัวเลขหน้าภาพนะคะ เขียนเติมลงในช่องอะไรช่องหน้าต่างอ่าช่องหน้าต่างตามประเภทของงานบ้านให้ถูกต้องนักเรียนมาดูสิคะมีบ้านสองหลังอยู่ข้างล่างค่ะอ่าบ้านสองหลังมีหน้าต่างสามบานนะมาดูบ้านหลังแรกนะคะ บ้านหลังแรกซ้ายมือเขาเขียนว่า งานดูแลบ้านอ่างานดูแลบ้าน ที่คุณครูอ้อพูดไปแล้วนะคะตั้งแต่ตอนแรกว่างานดูแลบ้านคืออะไรบ้างนักเรียนมาดูภาพนะคะอ่าดูภาพแล้วก็ดูว่าเอ๊ะครูอ้อพูดว่างานดูแลบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าพอดูรูปภาพเสร็จแล้วมาดูตัวเลขอ่ามันเป็นเลขอะไรนักเรียนก็เอามาเขียนนะคะมาเติมลงในหน้าต่างนะคะของบ้านนั่นเองนะคะให้ครบสามบานอ่าทีนี้บ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สองเป็นงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวอ่ะงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวอ่ะครูอ้อพูดไปแล้วว่ามีอะไรบ้างอ่านักเรียนก็ย้อนกลับไปดูได้ไปฟังได้นะคะว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นอะไรบ้างที่ครูอ้อพูดไปแล้วนักเรียนดูภาพนะคะเสร็จแล้วดูตัวเลขนำตัวเลขเอามาเขียนลงในหน้าต่างทั้งสามบานนะคะอ่าบ้านสองหลังนะคะอ่านักเรียนเติมให้เรียบร้อยนะคะทำให้ถูกต้องง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับวิชาการงานวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย